สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้เรามีปฏิบัติการเค้กเซอร์ไพรส์เพราะว่าวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้พี่พาอัดวันเสาร์นะ วันพรุ่งนี้นะคะคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ อันนี้พี่พาอัดก่อนล่วงหน้านะคะ เป็นวันเกิดน้องเกดค่ะ ครบ สิบ ขวบครบ สิบ ขวบเลยนะคะ พี่พาก็ตั้งใจจะทำเค้กให้ แต่ทานได้หรือเปล่าหรือว่าจะอร่อยหรือเปล่านั้น เราก็ต้องมาดูกันอุปกรณ์เยอะแยะมากมายนะคะ อีกแล้วเช่นเคยค่ะ งั้นเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ค่ะก็เริ่มกันที่ทีละอย่างนะคะ อันนี้เอาแบบ soft ๆก่อนนะคะ เป็น white chocolate นะคะอันนี้เปียกน้ำเลยเป็นอย่างนี้นะ white chocolate พี่พาจะเอาไว้เขียนหน้านะคะ เพราะว่าข้างหน้ามันจะเป็นสีช็อกโกแลตค่ะวันนี้นะ เป็นเค้กไอติมนะคะ อันนี้เป็นแครกเกอร์ค่ะ แครกเกอร์หรือว่าโอริโอก็ได้นะคะ อันนี้พี่พาดูมาจากพันทิปนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวจะให้เครดิตด้านล่างนี้เนาะ อันนี้นะคะในพันทิปเขาจะใช้เป็นโอริโอค่ะ แต่พี่พาใช้เป็นแครกเกอร์แทนเนาะ เพราะว่าของพี่พาใช้เป็นสีดำแล้วเดี๋ยวจะดำกลืนกันไปหมดค่ะ แล้วก็เป็นเนยจืดค่ะ ตอนนี้นะ เนยจืดนะคะ ซื้อกล่องหนึ่งนะ แถมอันนี้ด้วย แถมกล่องอันนี้ด้วยนะ กล่องซิปอ่าไม่ใช่ กล่องซูเปอร์ล็อกนะคะ เพื่อไม่ให้อะไรเข้าไปได้นะ อันนี้พอดีว่าลืมไว้ใน รถมันก็เลยเหมือนละลายตอนแรกใช่ไหมคะ ปริมาณเท่าไหร่เขาไม่ได้บอก เดี๋ยวถ้ายังไงเราต้องกะเอานะคะ เป็นเนยจืดนะคะ ไม่มีรสชาตินะคะ หนึ่งก้อนเลย พี่พาซื้อมาหนึ่งก้อน อันนี้เอาไว้ตกแต่งเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ข้างหน้าค่ะ มันจะเป็นช็อกโกแลตแบบเคลือบใช่ไหม มันก็จะแบบว่าจุดเทียนไม่ได้ เพราะฉะนั้นพี่พาจะต้องปักเทียนไว้ก่อนค่ะ แล้วค่อยมาใส่อันนี้ที่หลังนะคะ น้องเกสสิบขวบก็สิบอันนะ อันนี้ก็ให้มาสิบสองค่ะ อันนี้เป็น butter cake ของ เอส แอนด์ พี นะคะ ไม่รู้ว่ามันเสียหรือยัง เพราะว่าลืมไว้ในรถ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นอีกรอบหนึ่งเนาะ ไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไง ไม่เคยทำเลย พี่พาซื้อมาสองกล่องนะคะ ใช้สองกล่องเลยปริมาณ หนึ่งร้อยสามสิบบาท หนึ่งร้อยสามสิบกรัมนะคะ ต่อกล่องนะคะ แล้วก็พระเอกของงาน เป็นนี่เลยนะคะ เป็นไอติม ไอติม แมกนัมนะคะ พี่พาซื้อมาทั้งหมดเจ็ดแท่งนะคะ อันนี้ซื้อมาสดๆร้อนๆเลย ซื้อมาจากเซเว่นนะคะ พี่พาใช้เป็นรสนี้ ถามว่าชอบไหมรสนี้ก็คือ ชอบ <laughs> พี่พาชอบกินนะคะ เป็นวานิลานะคะ เคลือบช็อกโกแลตแล้วก็อัลมอนด์ ถ้าเป็น white white chocolate เลยมันจะหวานไปค่ะ พี่พาชอบช็อกโกแลต แต่น้องเกดไม่ค่อยชอบช็อกโกแลต แต่น้องเกดดันชอบไอติมรสนี้พอดีเลย แต่ไม่รู้ว่าจะทำออกมาแล้วมันจะแบบว่าอร่อยหรือเปล่าเนาะ มาให้ไงเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นฟอยล์ห่ออาหารนะคะ เป็นเงินเงินแบบนี้นะ เราจะใช้ชามที่บ้านเรานะคะ สองใบนะคะ ชามหรือว่าถ้วยนะ ขนาดเท่ากันค่ะ เป็นแม่แบบ ไม่งั้นเราก็อาจจะไปซื้อที่ร้านเบเกอรี่อีกทีหนึ่งก็ได้นะ เอาให้มันเป็นแบบว่าไม่เป็นโค้งเว้ามากอะค่ะ เนี่ยหายากมากเลย พี่ผาก็ต้องไปซื้อมาเนาะ เพราะว่าเผื่อใช้งานอื่นได้อีกค่ะ เราก็จะทำการเอาฟอยล์เนี่ยห่อเข้าไปในนี้ก่อนค่ะ เพื่อมันให้มันร่อนนะ แล้วห่อทั้งสองอันเลยนะคะ
Gone, when he nothing shines upon, then you show your little
ค่ะขั้นตอนแรกเลยนะก็คือการชำแหละแมกนัมซึ่งมันคงจะสนุกมากนะคะชำแหละแมกนัมเนี่ยเราจะต้องแยกค่ะเปลือกเขากับไอติมเอาไว้คนละอันนะพี่พาขอแกะก่อนเลยนะขอแกะตื่นเต้นมากเลยอะถ้าเรากินตอนนี้เลยก็คงไม่มีใครว่าอะไรเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะแข็งถูกไหมแบบนี้น่ากินมากเราก็คงต้องใช้มีดใช้เขียงชำแหละเขาออกมาเอาเปลือกไว้อีกฝั่งแล้วก็เอาเนื้อไว้อีกฝั่งนะปฏิบัติ
Little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
โอเคค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ใช้ทั้งหมดเจ็ดแท่งนะคะเจ็ดแท่งใช้หมดเลยนะคะนี่เอาไม้ไว้ชิงโชคไปเที่ยวรอบโลกกับคนขายไอติมนะคะแล้วก็อันนี้เป็นของท็อปปิ้งข้างหน้านะอันนี้เราเก็บไว้นะเดี๋ยวเราจะต้องไปตั้งไฟอ่อนๆแล้วมาราดข้างหน้าอีกทีนะคะอันนี้ส่วนตัวนี้เราจะต้องกดใส่แม่พิมพ์ให้แบบว่าแน่นเลยนะคะไม่ให้มีช่องว่างเลยนะคะเห็นไหมเป็นเนื้อไอติมแบบนี้นะคะกดใส่แม่พิมพ์เลยค่ะ
You are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราก็จะเอาอันนี้ไปแช่ห้องฟิตกันค่ะ
The blazing sun
ค่ะขั้นตอนต่อไปนะเราก็จะมาบดแครกเกอร์ให้ละเอียดนะคะคือการเอาแครกเกอร์ใส่เข้าไปในถุงแล้วก็เอาค้อนหรือว่าอะไรก็ได้หนักๆตำลงไปเนาะให้ละเอียดหมดเลยค่ะหรือว่าใครมีเครื่องปั่นจะปั่นก็ได้นะคะ
Twinkle, twinkle all the night. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
Twinkle, twinkle, little star.
ค่ะเราก็บดละเอียดแล้วนะ เราก็จะมาเทลงชามกันนะ พอเราเทเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ต้องละลายเนยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปละลายเนยในไมโครเวฟกัน พี่พาใช้แครกเกอร์ไปทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นนะคะ ยี่สิบ ชิ้นเลยนะคะ ใช้ไป ยี่สิบ เท่านั้นนะ ก็ละเอียดบ้างไม่ละเอียดบ้างนะ เอาที่เราแบบว่าไหวเนาะ เห็นไหมมันอาจจะมีแบบไม่ละเอียดบ้างนะคะ อย่างนี้เนยเนี่ยเขาไม่ได้บอก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่พาจะกะเอาประมาณสักครึ่งหนึ่งแล้วกันเนาะ มา นี่ค่ะเราก็แกะเนยออกมาเลยนะ พี่พาก็ไม่เคยใช้เนยแบบนี้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวต้องลองดูก่อนค่ะ ว่ามันจะเป็นยังไง ครึ่งหนึ่ง เอาช้อนตักได้ไหม หรือว่ายังไง ครึ่งหนึ่งไหม อันนี้ไม่ทั้งหมดกี่กรัม เราดูก่อน เราไม่ได้ปะปริมาณ สองร้อยยี่สิบเจ็ด กรัม เยอะไปไหมคะพี่พา หรือว่ายังไง ต้องขออภัยด้วยนะคะ คนที่ทำเบเกอรี่เก่งนะคะ พี่พาต้องขออภัยมาณที่นี้นะคะ เพราะว่าไม่ทราบเลย เราใช้กันเท่าไหร่ วัดปริมาณเท่าไหร่ เราเอาบ้านๆเลยนะ แกะแบบนี้ คว้านมา ตามอำเภอใจ <laughs> มีแบบนี้ด้วยเหรอ ปรับเขาให้ เอาแค่นี้แล้วกัน โอเคปะ เดี๋ยวถ้ามันไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมาเอาตรงนี้อีก <laughs> โชคดีนะพี่พา ไป ไปอุ่นไมโครเวฟกันค่ะ ให้มันเป็นเนยๆนิดนึง ไม่ให้มันเป็นน้ำมันนะ มาค่ะ เราก็จะใช้ไมโครเวฟเอาสักประมาณ สามร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็เอาไฟอ่อนๆไว้ก่อนเนาะ แล้วเราก็เอาออกมาดูค่ะ ใช้ประมาณสัก หนึ่งนาทีนะคะ ไม่ สัก สามสิบ วิก่อนค่ะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ มาลองเลย
Then you show your little light.
ค่ะ ก็เวฟไป สามสิบ นะคะ สามสิบ วินาทีค่ะ มาเราไปไว้ที่โต๊ะกันค่ะ ค่ะ เราก็ได้เนยมาแล้วนะ เราก็จะคนๆเขานิดนึงค่ะ ให้เขาละลายให้ทั่วนะ เพราะว่ามันยังร้อนอยู่ค่ะ ก็คนแบบนี้แล้วเราก็จะเอาเนย เดี๋ยวพี่พาลองเซิร์ฟๆก่อนนะ ใช้หมดนี่มันจะเยอะไปหรือเปล่าเนาะ ไม่มีปริมาณในใจเลยนะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ พอละลายแล้วเราก็จะไปคลุกเคล้ากับแครกเกอร์กันเลยค่ะ
Wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what You
ค่ะพาก็ไปละลายเนยมาเพิ่มแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือตรงนั้นนะ ก็จะเหลือเนยประมาณ ประมาณครึ่งของครึ่ง เอ๊ะ ยังไง ใช้เนยไปเยอะเหมือนกันนะคะ ก็คนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวพาจะใช้เนยอันนี้อีกช้อนหนึ่งค่ะ สำหรับคนตรงนี้นะ แล้วก็เก็บเอาไว้เหลือเอาไว้ทำกับบัตเตอร์เค้กอีกทีค่ะ ก็ใช้ไฟอ่อนเท่าเดิมเลยนะคะ แบบเดิมเลยนะคะ แต่อันนี้มันจะเยอะกว่าเมื่อกี้ก็เลยไม่ค่อยละลายเท่าไหร่เนาะ ก็ใช้ช้อนหนึ่งค่ะ สังเกตนะคะ เวลาเราทำเค้กนะคะ เราจะไม่ละลายเนยให้เป็นน้ำมันนะคะ เราจะละลายให้เป็นเนื้อครีมแบบนี้ค่ะ เราก็จะใช้ช้อนหนึ่งนะคะ ประมาณนี้เนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพิ่มเติมค่ะ จากเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ
How I wonder.
ค่ะ พอเราคนให้เขาเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะเอามาใส่แม่พิมพ์ของเราค่ะ แล้วก็กดให้แน่นเลยนะคะ กดเข้าไปในแม่พิมพ์ให้แน่นเลยค่ะ
When the blazing sun is gone, when he nothing shines upon, then you show your little light. Twinkle, twinkle all the night. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
ค่ะ เรากดให้แน่นแล้วนะคะ เนื้อที่ที่เหลือนะ เหลือน้อยมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่พาจะลองแกะบัตเตอร์เค้กแค่กล่องเดียวก่อนนะคะ
Twinkle, little star, how
ค่ะ ในกล่องหนึ่งนะคะ ก็จะมีบัตเตอร์เค้กทั้งหมด ห้า ชิ้นนะคะ เราต้องมาทำให้ละเอียดค่ะ คือการบีออกนะคะ หรือว่าเราจะไปเคี่ยวไฟอ่อนๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่พาลองบีดูก่อนเนาะว่ามันจะละเอียดพอหรือเปล่าเนาะ
In the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
ค่ะ ก็ใช้ไปทั้งหมด สี่ อันนะ เหลืออีกอันนึงนะ ใช้แค่ สี่ เองค่ะ เพราะว่ากลัวว่ามันจะไม่เพียงพอนะ เราก็ใช้มือเลยค่ะ <laughs> แล้วก็ใช้มือฉีกๆแบบนี้เลยนะ เราก็จะใส่เนยนะคะ ที่เราละลายมานะคะ ใส่ให้หมดเลยค่ะ แล้วเราก็มาคนให้เขาเข้ากัน แล้วก็อัดลงบล็อกเหมือนเดิมค่ะ
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like A diamond in the sky.
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ายังไงเราจะเอาไปเข้าตู้เย็นเหมือนกันนะคะ ค่ะ แล้วก็นำเข้าตู้เย็นเหมือนกันเลยนะคะ เอาคู่กันเลยนะคะ แล้วยังไงเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะ ในจังหวะที่รอนะคะ เราก็จะเอาแผ่นช็อกโกแลตค่ะ ที่เราแยกเอาไว้นะคะ เอามาละลายไมโครเวฟนะคะ ให้เขาเป็นน้ำๆเนาะ เอาไว้ราดบนเค้กเราอีกทีนึงนะคะ เราไปละลายกันเลยค่ะค่ะ แล้วก็ละลายเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะเป็นได้เป็นเนื้อช็อกโกแลตแบบนี้เลยนะคะ บางทีมันก็จะติดไอติมเราด้วยเนาะ แล้วถ้ายังไงอะนะคะ เราก็ต้องมาแกะออกจากบล็อกกันเลยค่ะ เราก็จะมาทำใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะ มา เราไปดูกันค่ะว่าป่านนี้แข็งแล้วหรือยังเนาะค่ะ แล้วก็ได้ออกมาแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะแกะตัวที่เป็นขนมปังนะคะ ออกมาเป็นชั้นแรกก่อนค่ะ แล้วค่อยเอาตัวไอศครีมนะคะ เอาไว้ข้างหน้าเนาะ มาเราแกะกันเลยค่ะ
Twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder.
ค่ะ เราก็ได้มาแล้วนะ พี่พายังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาอันนั้นขึ้นข้างบนหรือเอาอันนี้ลงข้างล่างดีนะ ก็ตรงนี้มันจะบุ๋มบุ๋มนิดนึงเห็นปะ มันก็จะแบบว่าโค้งเว้าเข้าไปนิดนึงนะคะ กล้องอาจจะซูมนิดนึง แต่ถ้าเราทำแบบนี้มันก็จะโอเคเลยนะ คว่ำลงไปแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปเอาเนื้อไอติมมาค่ะ แล้วก็มาซ้อนอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ลองดูว่ามันจะได้ขนาดไหนเนาะค่ะ แล้วก็ได้เนื้อไอติมมาแล้วนะ เราก็จะแกะแล้วก็ซ้อนอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคะ น่ากินมากเลยไอติมอะ ฟูๆมากเลยนะ แล้วก็จะใส่เข้าไปเลยนะ
World so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
ทะแด้ได้มาแล้วนะ แต่ว่ามันสูงเกินไปค่ะ มันสูงเกินที่จะเป็นเค้กมากเกินไปนะคะ เพราะว่าเป็นเค้กอันแรกของ Papapha เองนะ คิดว่าใส่แครกเกอร์เยอะเกินไปนะคะ น่าจะใส่สักประมาณยี่ เอ่อ สิบแผ่นพอนะคะ แครกเกอร์ ไม่น่าจะถึง ยี่สิบ แผ่น ถ้าจะตัดออกเนี่ยก็กลัวเละเนาะ ก็ถ้ายังไงเราจะราดช็อกโกแลตกันเลยค่ะ ค่ะเราก็จะใช้ช็อกโกแลตเนี่ยราดลงไปนะคะ ราดลงไปเลยนะ แล้วก็จะเป็นจริงๆแล้วน่าจะเป็นตัวเชื่อมด้านล่างได้ด้วยนะคะราดลงไปเลยให้มันลงไปข้างล่างเลยนะคะ ตามความรู้สึกเลยนะคะมันจะอาจจะเละหน่อยเนาะ เราก็จะใช้อันนี้เกลี่ยๆหน่อยค่ะ จริงๆต้องมีไม้พายนะคะแต่ว่าไม้พายเอาเอาไปทำอย่างอื่นหมดแล้วนะคะก็คงจะรู้นะคะว่าเราเอาไม้พายไปทำอะไรกันค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะเละทุ่มเพะเลยนะคะละละเละตุ้มเพะ อ่ะแล้วเราก็จะปักเทียนลงไปเลยนะคะ ค่ะเราก็จะแกะตัวนี้แล้วก็ปักกันเลยนะคะปักทั้งหมดสิบอันนะคะของน้องเกด ปักไปเลยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวแข็งแล้วมันจะปักไม่ได้นั่นไงเนื้อไอติมฟูฟอดเลยนะปักเลยค่ะ
How I wonder what you are.
ค่ะก็เสร็จสิ้นแต่ว่ายังไม่สิ้นสุดนะคะยังไม่เสร็จดีนะคะก็ยังคงแช่ตู้เย็นไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวรอแผนเซอร์ไพรส์น้องเกดวันพรุ่งนี้อีกทีนะคะดูซิว่าชีจะทำหน้ายังไงชีคงจะไม่โอเคกับเค้กชิ้นนี้เท่าไหร่นะคะก็อาจจะเหมือนแบบว่าคุณแม่พาคะอันนี้มันใช่เค้กไหมคะหรือมันเป็นอะไรคะนะโอเคงั้นเดี๋ยวเรารอดูพรุ่งนี้อีกทีค่ะ ส่วนอันนี้ซื้อมาไม่ได้แต่งหน้าเค้กนะคะเพราะว่าเนื้อที่เค้กไม่เพียงพอนะคะงั้นก็เก็บเอาไว้กินต่อนะคะ
Like a diamond in the
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. แควกแควก Happy birthday to you. แควกแควก Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. แควกแควกสองรอบพอมั้งอธิษฐานก่อนลูกยืนขึ้นแล้ว อธิษฐานก่อนลูกอธิษฐาน
Light. Twinkle, twinkle all the night. Twinkle, twinkle, little star. How I wonder what you are.
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดน้องเกดนะคะก็แอบน้ำตาซึมนิดๆนะคะถ้ายังไงนะน้องๆคนไหนสนใจก็ลองไปทำดูกันได้นะเดี๋ยว Papapha ต้องขอไปลองชิมก่อนนะคะงั้นคลิปนี้ Papapha ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Above the world so high, like a diamond in the sky.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.